สมมติว่านักปฏิบัติเป็นคนที่มีเวลามากในการทำงาน วันทั้งวันไม่มีเวลาจะพักผ่อน ก็ใช้เวลานอน ไม่ต้องนั่ง ด้วยการปฏิบัติด้วยการฝึกจิต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสว่าจะนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ สำหรับการนั่งคนหาทางที่อาการที่นั่งแบบสบายๆไม่จำจะต้องบังคับให้นั่งขัดสมาธิหรือนั่งขัดนั่งพับเพียบ จะนั่งในท่าไหนก็ได้ถ้าร่างกายมันสบายท่าไหนก็นั่งท่านั้น อันนี้หมายถึงว่าในระยะการฝึกระยะแรก ระยะการฝึกระยะแรกไม่ควรจะทรมานหรือจะฝืนกายเกินไป พยายามรักษากำลังใจเป็นสำคัญ ต้องมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราฝึกจิต เราไม่ได้ฝึกกาย กายจะสบายท่าไหนปล่อยไปท่านั้น การฟังแบบนี้ บางทีท่านผู้ฟัง จะคิดว่านี่มันนั่งสอนให้คนขี้เกียจไม่มีระเบียบ แต่อาตมาก็เห็นว่าเป็นผลดีสำหรับนักปฏิบัติ แม้แต่ผู้พูดเองสำหรับอาตมาเองก็เช่นเดียวกัน ระยะใหม่ๆระยะกลางๆบางครั้ง ที่ร่างกายมีความไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถจะนั่งได้นานด้วยอำนาจของการนั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งพับเพียบ ก็ใช้อิริยาบถที่มีความสบายคือนั่งแบบเป็นสุข นั่งท่าไหนก็ตามถ้าร่างกายสบายก็ทำท่านั้น รักษากำลังใจเป็นสำคัญ นี่มาว่ากันถึงชาวบ้านที่มีงานมาก กลางวันทำงานเต็มวันหาเวลาพักผ่อนได้ยาก บางทีกลางคืนก็แถมมีงานอีก ถ้ามีงานมากประเภทนี้ก็ควรจะตั้งเวลาไว้สองจุด ให้เป็นเวลาแน่นอน คือเวลานอนก่อนจะหลับไม่ต้องนั่งก็ได้ นอนให้สบายจะนอนท่าไหนก็เป็นไปตามอัธยาศัย นอนให้สบายแล้วก็บังคับจิตว่าเราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ในอันดับแรกยังไม่ต้องรู้ยาวรู้สั้น เอาแค่เพียงแค่รู้ลมเข้าลมออกเสียก่อน สิบครั้ง เมื่อได้สิบครั้งก็เลิกปล่อยอารมณ์ไป จิตจะคิดยังไงหรือว่าจะหลับไปก็ให้เป็นไปตามอัธยาศัยไม่บีบบังคับ แล้วก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นว่าถ้าตื่นจากนอนเมื่อไหร่ ก็จะพยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอีกสิบครั้งก่อนจะลุกไปสู่ที่ทำงาน ถ้าพยายามทำอย่างนี้ได้ไม่นาน เท่าที่เคยทดลองมาแล้ว ใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือน จิตจะมีอารมณ์เรียบ สามารถจะทรงสมาธิได้แนบสนิทไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมง บางรายก็เกินกว่านั้น